เออ
ลงไปเดี๋ยวลงเปล่า
ไฟเดียวก็ยิงไปห้าสี่แล้วพอแล้ว
ลงปะ
เดี๋ยวมันจบไวเกินนี่เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาหมดกำลังใจอ่ะ
โอเค
ฉันฉันลงไปสองไฟแล้วพวก
ชนกันเอง
สามสองเอาสามสองเอาสามสอง
เออเราก็ชนกันเอง
อุ้ย
โดนกูเนี่ยแหละ
เนี่ย
มีโปลิเซียอยู่ใกล้ๆนะ
อย่างกูแตกวะเลย
มันบอกแตกแตกแตกมันปิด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 ช่วยเพื่อน
สวย
ต้องลงเหรอพวก
ลงลงปิด
ลงลงลงเลยลงเลยลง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 ผู้หญิงก่อนหมวกขาว
ลูกสองลูกสองกลางวงเนี่ย
ผู้หญิงร่วงผู้หญิงร่วง ปิดหลังปิดหลังช่วยเพื่อนก่อน
ขาวหมวกขาวหมวกขาวผู้หญิงพวก หมวกขาวก่อน
ร่วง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 
ไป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 หนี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 
ร่วงหมดร่วงหมดไปไปร่วงหมดร่วงหมด
มันมันรอดไปสอง
ไม่หมด
ใช่ใช่
เอาดิเอาดิเอาดิเปิดเลยเปิดจอดเลยเปิดจอดได้ปูด
เอามาแล้ว
เอาคันไหนบอก
รอรอรอ
อ่าอีโวมีปะอีโวอ่ะ
อีโวอีโว
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยช่วยเพื่อน
ความเอ้ยไม่ความคืนคืนคืน
มันตัดยางเหรอ
เดี๋ยวจับให้
ก็มันตัดยางเรา
อีโวโฟกัสอีโว
ถ้าคนไหนตัดยางอ่ะพวกเราลงปิดเลยนะ เออโฟกัสกันนี้เลย โอ้ยโวเลยพวก
อีโวเจ็บอีโวเจ็บมาก
เขาลงนะ
อีโวเจ็บมาก
มานะผู้หญิงลง
เจ็บมากความ
กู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 
ความว่ะ คนหนึ่งความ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 อีโวความลงเขาลง
เอาดิ
เดี๋ยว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 พันพันลงยิงนะ
เขาลง
ต้องปิดกีฬา
ผู้หญิงคนนั้นก่อนถึงวิดิ แค่นอนออกจากรถวิ่งออกจากรถ โอ้ยโทษดิ
ในรถ
เร็วเลย
แตกแตก
ลงหนึ่งลงหนึ่ง
หัวขาวทางซ้ายซ้าย
ลงสองลงสอง
ไอ้กูยิงเพื่อนล่วงหัวโทษไอ้ดอ
เอเทียมหมวกขาว ปีกหมวกขาวนะ เดี๋ยวไป
กูยิงไอ้ดอล่วงพวกกูยิงไอ้ดอล่วง
ต้องคอยอยู่ไกลๆอ่ะ
ไอ้ดอไอ้ดอก็ขอโทษกูยิงล่วง